มาตั้งกระแสชาลีชานีกันหน่อยเอาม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 า ชาลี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 เอยูเลีย ชาลีชาลีเอยูเลียอยู่ไหมครับ ก็ไม่อยู่ในเป็นผีกระดูกเลยเหรอ นะเออเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเอ้ยเจี๊ยกูว่ายโอ้ยว่ายจะไฟชาลีชาลีหมดเลยค่ะ โอ้ย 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 เยอะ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 มันเกิดธรรมดาสูงกันตัวไฟกินเซ่ คลิปกัน มาเลยเย็นทำอาหารให้ลูกกินเฮ้ยทำเป๊ปซี่ดีกว่า ฉี่ลงไปด้วยดีกว่า คนติ่งนี่ดีกว่าอยาก นี่ คือเตอ ได้ มา จิ้มตูดดิ แมวมาให้มาตดมาเฮ้ยมือแบบซี่ใส่แบบซี่เลยทำแบบซี่กันนะ ทำใส่แบบซี่กันนะ แบบซี่ แบบซี่สเตย์แบบพิงก็ว่าหุ่นใจ เฮ้ยแบบซี่จี น้าส้มเฮ้ยสะกดสะกดเว้ย ว้า อืมกวนเตน มายิงเท่จังโอ้ยย่าย่า แม่ย่า ใส่ลงไปให้มันหมดเฮ้ย มวนกูกวนตีนเฮ้ยย่าเอ้ยได้ ต้องทำแบบนี้ใส่น้ำแข็งลงไปด้วย ไม่ขี้คนแตนเลย ข้างไม่ขี้มาแล้ว หมดจะหมดหมดแล้ว ปีบจากนี้ เอ้ยจ้า เว้ย แข็ง ถ้ามันอืมเอามาเลยดีกว่า เอามา ปวดขี้เหมือนขี้มากเลยนี่เอ้ยแต่ ทำค่าแล้ว จะเลยนี่ทำเป็นบอยทำเป็น ให้เรามั่นใจ ตัดไป นี่ อู้ อู้เย่ ทำได้ดีก็ตั้งกระแสชาดีชาลี ขี้เลยดีกว่าเอา นี่ตัดกำแพง ทำอาหาร ไป ไปกันนะ มานี่ อย่างนี้บอย ทำอาหารนี่ก็ได้ อย่างนี้เลย วันนี้ก็จะมาทำได้ ใส่โดเลย เมื่อไข่เจียวไข่เจียว นี่ นี่แทใส่กุ้งมา แช่น้ำเย็น ไป ไปใส่ปูไปเลย เก่งปูไปด้วย ด้วยน้ำ ไม่ ไป ไปไปเออ นี่ไอ เหมือนโอริโอ โอ้ย อายอย่าไปจะได้ รอก่อนนะ ตอนข้าวไป อีกมาใส่ ตัวใส่ไปนี่มันเยอะเลยหมด มา ได้ นี่ กวนตีน เคียคาง เออว่า ว่าเออคนดีกว่า บอกใส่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 ไม่สิโอ้กูไม่ดูเมียหลวงอ่ะนี่ตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่ก็ไม่เป็นไรนี่นี่นะเฮ้ยจ้าเฮ้ยจุ้งกวนตีนนี่กวนตีนหนึ่งกวนตีนสองนี่ นี่ใคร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 จ้าน้ำพกโคราชิปะปั๊บสิว้าวหูตีน จ้าแฮ่ คนนี่โอเคแม็กแม็กซี่กันนะแม็กซี่ วันนี้ก็จะมาทำแม็กซี่กันจะให้ทำแม็กซี่แบบนี้เนอะนี่อุ้ยแล้ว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 ว้าวว้าวเจ้ยก็กูเจ๊กูก็เกิดนี่ไม่ได้ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดได้ อย่างนี้ไว้นมปะ นี่ ลิวิกานี่บิลิวิกา จะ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  เล็ดเวสเบสตัวว้าวว้าวยังไงเออจะไปจะ ขนาดนั้นเลยนี่นี่นะ จะไปจะสวัสดีครับจะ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 นี่ และ และและตุตะกิยุยาจะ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  จ้า จ้า ไก่คิดว่าไก่ตัวที่ไก่แล้วก็ กินไข่ เฮ้ย เว้ย ไปอย่างนี้จะจะ แมงมุมสักเซตะกแต What the fuck
เอาแก้วน้ำมาใหม่เอาน้ำเย็นมาเนาะ
ย่า ฉี่เลยดีกว่า เอ้ย ไป อ่า ช่วยกูทีแล้ว ไปควรตีแน่นอน ต่อไปใส่ลงไปใส่ไปใส่ไป อู้ให้เยอะเลยดิ ใส่นี้ลงไป ใส่เยอะเลย นี่ไง นม ใส่ไข่ลงไปด้วยไข่ ใส่ไข่เลย เอาปลาใส่ลงไปด้วย รอรอก่อนนะลูกเอ้ย เฮ้ย ดีแล้ว มา ไปอบแช่อุ่นต่อ ไปเอาตีนถีบเลย แช่ก่อน เสร็จแล้วยังไหนดูซิ แบบนี้เราเนี่ยมันไม่ส่งกวนตีนเลย หยิบมาก่อนเอ้ยจอม นี่ออกมา นี่ ตึ๊บตึ๊บ อ่าฮะ เอาเฮ้ย วิ่งเลยดีกว่า วิ่ง ใครมาทิ้งนี้วะ เฮียแขก อืม แล้ว ยังไงต่อยังไง เว้ยโอเคถักมาเกียงฟู นี่มูนนี่อูอูเย่ย่าโชตูเดตอตาเจ เปิดไฟให้สว่าง คือ รูปบา ลั่ว ลั่วลั่วปิดไฟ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  จะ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 มาจะว้าว ใส่ไข่ใส่ไข่เอาไป จะเป็นยังไงไม่ได้เฮ้ย โอ้รักกินจัง โอ้ขี้แก่ถ้อยสัก ชี เจ็บแมวเอ้ยเอ้ยเออได้ได้ได้ดีกว่า ได้ด้วยกวนติดใจเออ ได้ว้าวได้ ขนาดนั้นเลยเหรอใจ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 เออ เออเจ็บเจ็บเจ็บใจ โอ้ตีนมากวัดกันเว้ยโซ โซฮอนโซฮอน เว้ยลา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 กีแตกตา ไม่กวนตีนเลย ได้ ออกไป โอ้ จ้าเจ๊ เดี๋ยวกูฉี่ดิตื่นจะคอ อาบน้ำไม่สบาย กวนตีน ไปกิน ไป ขอใส่น้ำนมเออ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อ่าโอ้ได้กวนตีนดิสั่งกองฟู เขายังใส่ไข่อีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวอีกแล้วเอ้ย ไปไหม ตาช้อนกิน เออ นี่ เจเจลี่มาแล้วคักแล้ว ใส่กางเกง พวนแค่นี้กวยขี้เตียพวนตีน หรือ สีแดง เอ้ยอะไร ลำมันลำ มันลำมันลำได้ได้ได้ กวนตีนแล้วสักโอ้ย กูกวนตีนแล้ว ก็เคยกลัวเตือ ตัดไปได้ด้วย ดู ใส่ไข่ เอ้ยเอ้ยได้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  ใส่กองมาทำ เดี๋ยวมาทำใส่กองให้ดูชิ
ไม่อวยเหรอไม่อวยยายเหรอ
ไม่อ่ะ
ไม่อวยจะหอมยายแล้ว
โทรมาดิ
หอมจริงๆอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ต้องมากันสิ
โอ้ย
ไม่กันหอมจริง
กูกู นี่นะนี่นะ ที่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 เออที่ที่ หนึ่ง หนึ่ง ละแด วันตีนเออ ว้า เอ้ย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  เออ น้อง ฮะ กู อืม อืม อืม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 ไอ้ กูว่าจะจะเก่งนะแกตอนนี้หนูมัวเลยน้องบอกว่าจะจะเก่ง ก็จะมาสมาจะตุกโคอย่า ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วโอ้โหไม่อยู่แล้ว